มาแล้วีกชวดน,นึ่งไ้ากาศสบายดีพ่อแม่พี่น้องมองปลายเบิดอุตอทุกคนเนาะมันวานน้อยมากลินงภัยแนาพี่น้องมานางเย็นพี่น้องกาดห่อนได้ มานั่งกินเย็นๆพี่นอ้องสิ็งอมานั่งกินอีกเลยเดี๋ยวนั่งกินแดดสิไปใบพระพี่น้องเนี่ยน,น้ยนองอินไทยบรรยากาศตอนใบพระพระฝาใบพระใหญ่อันนี้คือสถานที่มองพักเสาพี่นอ้องครับผมได้อยู่ไก่กับมานั่งดีเ้อพี่นอ้องเย็นดี มีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆเนาะบรรยากาศดมเดินเย็นดีพี่น้องเหมาะสมในการาพรักผ่อนบรรยุทธ์บรรทำงานพี่น้องบรรยุทธ์ทำงานบรรยากาศเย็นดีต้นไม้ใหญ่ๆเนะาะ แน่อนอนนั่งเย็นเดี่ยไปแบบพระเนาะแล้วตามไปแบบพัะดูนอนเรื่อยไปเนาะโหคนกันลังมาพักผ่อนได้พี่น้องแถวนี้เพราะว่ามันมันเย็นนะการมันเย็นดีพี่น้องเพราะมันมีต้นไม้ใหญ่เนาะที่ต้นไม้ใหญ่ๆสว่วนใหญ่คนอยู่ไกลเวลามันหยุดถึงมาพักผ่อนแถวนี้พี่น้อง ไอ้เย๊ไก่มาเ้อพี่น้องเย็นดีมากับคุณไหนคนบหมนบานใหญคนบหมืนบา,นบา,นบาสสตอดีอ่ีน้อมาบายพายใหญ่ำนาดพี่น้อง นี่คืมอมุมภายในยนนอมนาจโนองตอนนีก้กำลังมาซื้อ ดอกไม้นะพี่น้องเดี๋ยวไปไหวพระอันนี้คือพระใหญ่เตรียมนาเด้อพี่น้องหน่อยก็มาซื้อดอกไม้ทุกเทียนเนาะโฮเม่นซื้อพี่น้นองศรัทธาตามไรตาม,มีเนาะเดีด๋ดดดดดดวยวจะปสิศรัทธาหน่อยได้อันนี้ให้เปน็นไงคนบ้านก็ไปไบวก่อนนะพี่น้องไหก่อนเดี๋ยวหน,น่อยเขาไปบไหว้ดัง เดี๋ยวทายพูดยังไงคนบาน้าน,นเป็นมือกาะเงินเพื่อนก่อนอาจารย์เป็นบายได้วน้อยก็ซื้อใบน้ำดังคนเดินผากดติดตามกดไลค์กดซัพตะไคร่หน่อยเด้อพี่น,น,น้องไก่เจือไก่ทางดาวทางไทยเมืองน,งนองบังหน้าเมื่อทุกทุกคนนาทีก้ามาบึงคิดหน่อยว่ายหน่อยมีกำลังใจหาสองต่อไปหาคลิปใหม่ๆ ยองต่อไปเนาะพี่น้าง tân thì bên nhạy bên cả bài đẹp nào nhãn nói chỉ học bên bài em đang mà giải phân thì có ngại về nó, à, nó ra ngoài เดินทางต่อบบอาจากกีธบุญได้เอาวพาได้เดินทางไปห้งไม้เตาเนาะ